ตามสถานการณ์ของโอซิมเฮนกันหน่อยนะครับมีรายงานบอกว่าดร็อกบาและก็โอบิมิเกลเนี่ยกล่อมให้โอซิมเฮนครับเข้าถ้ำสิงห์บลูเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ มีรายงานข่าวจากทีมทอล์กครับบอกว่าดิดิเย่ดร็อกบาและก็จอห์นโอบิมิเกลอดีต2แข้งของเชลซีพยายามโน้มน้าวให้วิกเตอร์โอซิมเฮนครับย้ายมาร่วมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์ รายงานล่าสุดครับบอกว่าแข้งไนจีเรียวัย 25 ปีอย่างโอซิมเฮนอาจจะพิจารณาตกลงตอบรับข้อเสนอกับยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเดือนนี้โดยจะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เอานะครับล่าสุดโอซิมเฮนเพิ่งจะหลดปากกาต่อสัญญาใหม่กับนาโปลีออกไปนะครับโดยมีค่าฉีกสัญญาบอกไว้ที่112ล้านปอนด์นาโปลีจะเรียกร้องให้จ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวนและต้องรอดูว่าเชลซีพร้อมที่จะจ่ายเงินก้อนนี้หรือเปล่านะครับ กองหน้าวัย 25 ปีอย่างโอซิมเฮนเป็นนักเตะระดับโลกที่สร้างชื่อให้กับตัวเองเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลณเวลานี้เขาช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วย โอซิมเฮนเนี่ยต้องบอกว่าคงจะเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ให้กับทีมหลังจากนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยล้มเหลวในการทำประตูอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายมาที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซี ในขณะเดียวกันรายงานจากทีมทอล์กบอกว่าอดีตสตาร์ของเชลซีไม่ว่าจะเป็นดิดิเย่ดร็อกบาและก็จอห์นโอบิมิเกลเนี่ยได้ติดต่อกับโอซิมเฮนเป็นประจำนะครับเพื่อโน้มน้าวให้เขาย้ายมาค้าแข้งที่เชลซี รายงานยังบอกว่าหากโอซิมเฮนย้ายมาที่เชลซีเนี่ยเขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดของสโมสรเลยนะครับเมื่อการย้ายทีมเสร็จสิ้นน่าจะเป็นแบบนั้นครับหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดของสโมสรสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าแข้งรายนี้เชลซีก็จับตามองมานานเหมือนกันนะครับทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของวิกเตอร์โอซิมเฮนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม